สวัสดีครับ Channel ใบกลมซีรี่ย์เปลี่ยนกระถางกันวันนี้เรามีต้นไม้ที่ผมเพิ่งสั่งมา วันนี้เราจะมาลงกระถางกันดีกว่านะครับอ่ะตัวนี้ที่ผมได้มาตัวนี้ อ่าเป็น Philodendron Hastatum Silver Sword นะครับอืมใบเขาจะค่อนข้างออกจากสีฟ้าตรงนี้อ่า ใบเขาจะสีฟ้าดูในรูปแล้วมันสวย เออดูในรูปแล้วสวยไอตัวเต็มฟอร์มสีมันจะออกสีฟ้าฟ้าดูแล้วมันสวยดีก็เลยสั่งมา รากก็โอเค ก็ถือว่ารากเส้นใหญ่ใช้ได้เลยล่ะแต่ต้นยาวมากเลยเออ ก็เดี๋ยววันนี้จะลง pot แล้วก็ทำเสาให้มันอยู่กันนะครับโอเคก็ตอนแรกอ่ะมี pot ก่อนก่อนจะลองกับมะพร้าวนะครับผมก็จะมีเป็น ฟางข้าวนั่นแหละอ่า ผมจะเอามาลองกระถางก่อนเพราะรูกระถางบางทีมันใหญ่แล้วก็พวกกาบมะพร้าวชิ้นเล็กเกินแล้วมันตกลงไปผมก็จะเอา เศษฟางเนี่ยแหละ ปูพื้นไปก่อนอ่า จะใส่ทีนี้ทีนี้ พวก ไอ้เจ้ากาบมะพร้าวมันก็จะไม่ร่วงแล้ว อืม ก็ผมตัดหน่อย มันจะได้ไม่กระโดดอึ๊บ อืม อ่าโอเค ลองด้วยกาบมะพร้าวหน่อยหนึ่ง โอเคประมาณนี้ อ่าแล้วก็ลองเอาต้นมาใส่กันดูก็คงต้องประมาณนี้เลยล่ะอืม เพราะ ช่วงรากเขาค่อนข้างข้างยาวอ่ะผมก็ต้องเริ่มใส่ตั้งแต่ตรงนี้อาจจะต้องกดเขานิดนึง แล้วตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเสาขึ้นมานะถ้างั้นเดี๋ยวทำเสากันก่อน ทำเสาเกาะเสาเกาะของผมจะใช้เป็นตะข่ายตัวนี้ อ่าเราสามารถซื้อไอ้พวกนี้ได้จากไอ้พวกโฮมโปรไทยวัสดุอะไรพวกนี้ครับเขาขายเป็นเมตร เราก็เอามาทำ อ่ะอีกอันหนึ่งก็คือใช้ cable tie อืมประมาณสัก สามสี่ตัว อืม โอเคเราก็ม้วนก่อน เออม้วน แล้วก็สอด cable tie เข้าไปรัด โอเค ตัดออก อ่าโอเคได้แท่งละ อาจจะเล็กไปหน่อยนึง อะไร อ่า ผมก็มาใส่ ทิ้งไว้ประมาณนี้ เดี๋ยว ก็ เอาต้นลงก่อนอ่ะประมาณนี้แล้วจะให้เขาเกาะ เราก็กะกะให้มันพันอยู่ประมาณอย่างนี้อ่าแต่ว่าเสาเนี่ยไม่ต้องลงไปเยอะก็ได้เพราะว่าเสามันไม่สูงมากนักเราขึ้นมาลอยๆหน่อย มันก็จะยังไม่ล้มอ่ะก็เอาประมาณเนี้ยมันจะได้มีพื้นที่ให้เอ่อเกาะเยอะหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวก็ลงดินของผมจะไม่ได้ใช้กาบมะพร้าวล้วนนะ ผมจะเป็นกาบมะพร้าวผสมดิน เพราะผมเชื่อว่ายังไงดินมันก็มีสารอาหารมากกว่าที่เฉพาะมีเฉพาะ กาบมะพร้าวอย่างเดียวอ่าใส่เลย กดกดลงไปหน่อยให้มันแน่นนะครับ เติมได้อีก อืมอยู่แล้ว ผมก็จะใส่ปุ๋ยออสโมโคสอืมใส่เข้าไปเหนือรากตรงเมื่อกี้ที่มันอยู่ ผมจะใส่มันอยู่แถวนี้ก็ โรยแถวๆนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นสตาร์เกิลจีเอาไว้ใช้กันเพียแป้ง โอเค ก็ เอาดิน ใส่เข้าไป ให้เต็ม เดี๋ยวตรงนี้เราก็เอากาบมะพร้าวใส่ลงไปกัน ถ้าเกิดเราทำท่อใหญ่กว่านี้มันก็จะใส่ง่ายหน่อยอันนี้ทำท่อเล็กไป อืม แต่ท่อไม่ได้สูงมากก็โอเคใส่ใส่ โอเคเต็มแล้วก็ได้ประมาณอย่างนี้ เดี๋ยวรอต้นขึ้นมาเลื้อยให้มันเกาะเสา ก็ โอเค อ่าเดี๋ยวผมมีหิน โรยปิดกระถางด้วย ก็ หินปิดกระถาง มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าป้องกันเวลาเรารดน้ำอย่างเงี้ย กันดินมันกระเด็นหรือลมพัดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเนื่องจากสวนของผมมันอยู่บนดาดฟ้าอย่างเงี้ยบางทีพวกเศษขุยมะพร้าวมันจะปลิวออกอืม ผมก็จะเอา หินมาโรยปิดทับด้านหน้าไปที่ผมเอามาใส่มันจะเป็นหินภูเขาไฟ น้ำหนักมันก็จะค่อนข้างเบาอืม ไม่ก็จะไม่มีผลกับถ้าเกิดมียอดใหม่อะไรอย่างเงี้ยจะแทรกขึ้นมา มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะมันเบา ก็เรียบร้อย เปลี่ยนกระถางกันเสร็จแล้วไอ้ นี่ไง ใบจะขาวๆ ฟ้าฟ้า บวกกับหินโรยไปเออสวยดิ จริงๆอยากลงกระถางที่สวยกว่านี้นะแต่ช่วงนี้ ไม่ได้ไปซื้อกระถางเพิ่มเลยอ่ะ ก็เอามาลงอันนี้ก่อน เดี๋ยวรอให้มันเกาะเสาแล้วขึ้นไปอีกทีนึง แล้วเราอาจจะเปลี่ยนกระถางกันอีกทีนึงถ้าเกิดมันสูงแล้วรอดูก่อนว่ามันออกมาสวยขนาดไหนสวยเยอะแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้โอเคเรียบร้อยครับวันนี้